สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ นางสาวจิรพรจิติรบำรุงหรือครูนกค่ะ ประจำชั้นอนุบาลสองทับหนึ่งโรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมา สัปดาห์นี้เรามาพบกันในสัปดาห์ที่ สิบเก้า ค่ะ เรามาเรียนเกี่ยวกับบ้านเราและเพื่อนบ้านอาเซียนนะคะ หนึ่ง สถานที่สำคัญและแหล่งท่องเที่ยว สอง อาชีพและสินค้าเศรษฐกิจ สาม ฤดูกาล สี่ ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ห้า ภัยพิบัติและภัยธรรมชาติ พร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ
เด็กๆมาเรียนรู้เมืองหลวง สิบ ประเทศอาเซียนกันนะคะ ประเทศบรูไน บันดาเสรีเบกาวัน ประเทศกัมพูชา พนมเปญ ประเทศอินโดนีเซีย จาการ์ตา ประเทศมาเลเซีย กัวลาลัมเปอร์ ประเทศพม่า เนปิดอว์ ประเทศเวียดนาม ฮานอยค่ะ ประเทศสิงคโปร์มีชื่อเมืองหลวงชื่อเดียวกับประเทศสิงคโปร์ก็คือสิงคโปร์ ประเทศฟิลิปปินส์ เมืองหลวงมะนิลา ประเทศไทยเมืองหลวงคือ กรุงเทพมหานคร ประเทศลาว เมืองหลวงเวียงจันทน์ค่ะ
เรามาดูสินค้าเศรษฐกิจกันนะคะ หนึ่ง ประเทศไทย อุตสาหกรรม เกษตรกรรม ประมง ข้าว ข้าวโพด สับปะรด สอง ประเทศฟิลิปปินส์ เกษตรกรรม อ้อย มะพร้าว เหมืองแร่ สาม ประเทศบรูไน เกษตรกรรม น้ำมัน และแก๊ส การเพาะปลูก ประมง สี่ ประเทศกัมพูชา เกษตรกรรม สิ่งทอและเสื้อผ้า ห้า ประเทศเมียนมา เกษตรกรรม ข้าว ไม้แปรรูป และเมล็ดพันธุ์พืช หก ประเทศอินโดนีเซีย เกษตรกรรม อุตสาหกรรม ถ่านหิน และเครื่องเทศ เจ็ด ประเทศลาว เกษตรกรรม ไม้ซุง และไม้แปรรูป แปด ประเทศมาเลเซีย ทำเกษตรกรรม ทำสวน ทำไร่ ชาวประมง และสินค้าอิเล็กทรอนิกส์
เก้า ประเทศเวียดนาม เกษตรกรรม สิ่งทอ และอาหารทะเล สิบ ประเทศสิงคโปร์ อุตสาหกรรม เคมีภัณฑ์ และการทำยา ดูหัวข้อต่อไปกันเลยนะคะ ฤดูกาลก็มีความแตกไม่แตกต่างกันมาก ก็จะมีฤดูร้อน ฤดูหนาว ฤดูฝน ฤดูใบไม้ผลิ
อย่างเช่นประเทศไทยจะมีฤดูหนาว ฤดูฝน ฤดูร้อนค่ะ
ล้อมมีลักษณะคล้ายๆกันเหมือนกันนะคะ เช่นภูเขา แม่น้ำ ลำธาร น้ำตก ห้วย มีความแตกต่างกันไป ตามสภาพแวดล้อมของภูมิประเทศ เรามาดูหัวข้อสุดท้ายกันนะคะ ภัยธรรมชาติและภัยพิบัติเป็นอันตรายต่อตัวเรา เช่นการเกิดภูเขาไฟระเบิด เกิดจากความร้อนที่มีอยู่ใต้ดินแล้วเกิดปะทุกันทำให้ระเบิดขึ้นมา ส่วนใหญ่มักจะเกิดในที่ประเทศเพื่อนบ้านเรานะคะ ในประเทศไทยไม่มีภูเขาไฟ การเกิดแผ่นดินไหวเกิดจากการสั่นสะเทือนของพื้นดิน บ้านเรือนทำให้เกิดความเสียหาย การเกิดน้ำท่วมเกิดจากน้ำฝนที่ตกเยอะเกินไป หรือพายุที่ทำให้น้ำไหลไปทั่วพื้นที่ต่างๆ โดยไม่มีที่กั้นทำให้เกิดความเสียหาย ภัยแล้งทำให้แผ่นดินแห้งแล้งไม่มีน้ำแตกระแหง ทำให้น้ำที่อยู่ใต้ดินขาดแคลน การเกิดไฟไหม้เกิดจากหลายสาเหตุค่ะ จากไฟฟ้าลัดวงจร เกิดจากความไม่ตั้งใจและเกิดจากการเสียดสีของต้นไม้ในฤดูร้อนทำให้เกิดไฟไหม้ คุณครูและแหล่งท่องเที่ยวกันนะคะ หนึ่ง ประเทศมาเลเซีย ตึกแฝดปิโตรนัส สอง ประเทศอินโดนีเซีย บุโรพุทโธ เป็นสถาปัตยกรรม สาม ประเทศฟิลิปปินส์ ป้อมปราการ สี่ ประเทศลาว ประตูชัย ห้า ประเทศกัมพูชา นครวัด
หก ประเทศไทย วัดพระแก้วค่ะ
เจ็ด ประเทศบรูไน บันดาเสรีเบกาวัน
แปด ประเทศเวียดนาม สถานที่ท่องเที่ยวคือฮาลองเบย์ เก้า ประเทศสิงคโปร์ เมอร์ไลออนค่ะ สิบ ประเทศพม่า เจดีย์ชเวดากอง แปด อาชีพที่สามารถทำงานได้อย่างเสรีใน สิบ ประเทศอาเซียน แพทย์ วิศวกร นักบัญชี อาชีพสำรวจ ทันตแพทย์ พยาบาล สถาปนิก และพนักงานบริการงานท่องเที่ยว
จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ในวันต่อไปนะคะ ฝากเด็กๆดูแลธรรมชาติด้วยนะคะ